บอกเลยครับผมว่าการกลับมา RoV ครั้งนี้ของใจร้าวมันจะต้องมีการเกรียนการโยนเกิดขึ้น แล้ววันนี้ผมได้เลือกมาหนึ่งคนนะผม คนคนนั้นก็คือ
Hey, that's pretty good.
คิดว่าเกรียนกิตงายได้คนเดียวอย่างนั้นเหรอเหรอ
พี่อุตส่าห์ไปฝึกโกหกจากอมองอัดมันเลยนะ
เออมึงหาคนให้กูหน่อยดิสักแรงใดคอมอ่ะ3
เศร้า
คนอ่ะมีปะ
ทำอะไรวะ คอนเทนต์เหรอ
เออกูจะไปเกรียนพี่ไม้หาคนได้ปะหาคนได้ปะ
ได้
มึงบีบ3 คนนั้นว่าห้ามไปช่วยใจร้าว เดี๋ยวก็รู้กันใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวก็ดูกัน <laughs>
โอ้ยไปด้วยไปด้วยไปด้วย
เล่น offlane มันจะเงาๆนะพี่ patch นี้คือแบบ offlane มันเล่นกันเองอ่ะมันเล่นหนึ่งหนึ่งกันนะพี่
ใช่เหรอ
เออ
แล้วพี่เจอลิงเหรอ
น่าจะใช่
รู้สึกว่าลิงมันเก่งขึ้นปะ
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมนี่คือเก่งอยู่แล้วหรือว่าไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร <laughs> มันตีเร็วขึ้นมันตีเร็วขึ้นจำได้
ตายไม่มีอะไรใช่ไหมไม่มีอะไรใช่ไหมไม่มีอะไรใช่ไหม
โหดเกิน มันไม่ต้องไปช่วยละมั้งพี่
ธรรมดาเกมนี้ไม่ต้องมาพี่ไหว
โอเค
อุ้ยอุ้ย กูคงมันหนีพี่ไปแล้วกิจ
พี่เก่งกว่ามันไง
ธรรมดา
เอาดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เลล่าสนุกกันอีกแล้วเลล่าสนุกกันอีกแล้ว อุ้ย
เอ้าพี่ตาย2เลยครับเนี่ย นึกว่าตายคนเดียว เฮ้ยให้ลุกมาลุกมา
ไอ้กิจแล้วพี่ต้องออกอะไรอ่ะพี่ต้องออกไอเทมอัดเลือด3อันไปเลย
ก็ได้อยู่พี่ ไม่ไปด้วยกัน เดี๋ยวพี่ก็มา โดนซ้อน
อันนี้พี่ต้องไปช่วยไหมกิจหรือไม่ต้อง
แล้วแต่พี่ถ้าเติมเลนทันก็ช่วยครับแต่ถ้าวิ่งไม่ทันก็อยู่ตรงนั้นแหละพี่
มาดิมาดิมาดิ ไม่มีเขาว่าไม่ทันกิจดูกิจดู
สุดยอด แย่แช่ solo queue เอ็ไม่ต้องช่วยแล้ว โอ้เดี๋ยวนี้มันพูดไกล
ความจริงเกมนี้พี่ว่าไม่ต้องมีใครมาช่วยกันพี่เลยก็ได้พี่ลุยเดี่ยวไว้
ใช่ผมก็คิดว่าพี่กิจไม่ต้องมีใครไปช่วยพี่หรอก
เดี๋ยวนะทำไมพูดอย่างนั้น มันต้องมีปฏิเสธบ้างดิเดี๋ยวผมมาช่วยอ้าว
เฮ้ยใครจะไปทำพี่นั่นมันคอนเทนต์เก่าเกิน
ไป
เอ้ย solo queue อีกแล้วอ่ะโอดเกิน
มันเอาเกิน
เอาพี่ใจเย็นอย่าเพิ่งตาย
พี่มิกไปสมัครโอลีกเหรอเว้ย
<laughs> ปิดแล้วพี่ปิดแล้วเขาปิดรับสมัครแล้วพี่
เอาไปแล้วไปแล้วเอาโทษ กินดูไว้กินดูไว้กิน
ยังผมโฟกัสของผมอยู่ อีกแล้วเหรอ solo queue อีกแล้วผมก็ solo queue เหมือนกันนะเว้ย ไอรี่มันเก่งหรือว่าพี่โหดวะ
พี่ว่าน่าจะพี่โหดมากกว่า
อ่า
ถ้าเลนอื่นได้ยินอยู่ไม่ไหวบอกได้แน่
งอ เก่งเกิน
เก่งเป็นพิเศษทุกคนอะไรวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพอแล้วลูกพี่โอ้ยเฟอร์บอลตบ ทำไมใจร้าวมันไม่ตายสักทีวะ
skin เราแพงเราจะไม่เก่งได้วะ
แม่งจะได้แบบแซวแม่งซะหน่อยตายสักทีดิพี่ไม้เนี่ยมันจะ solo queue แล้วนะดูดิลิงแม่งไม่ทำงานเลยวะ
อุ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยช่วยสิ
ไหวเปล่าพี่
คนนั้นดูยังชอบ
อ้าวเขาไม่ช่วยพี่เหรอ เฮ้ยรู้มันตีไปยังพี่ไม้
มันเดินมาดูอะ ฮะ เอานะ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 เอาตีมี่เอาตีมี่เอาไปนะไปนะรอชุบด้วยนะรอชุบด้วยนะ เพื่อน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 
เฮ้ยพี่ไม้ เอ้าทำไมพี่ตายอ่ะเฮ้ยเจ็ดตัวตีมี่มันค้างว่ะพี่ เมื่อกี้มันยืนนิ่งว่ะ
โอ้
สวยสวยสวย
พี่ตายไป 2 วิบันทึกกดชุบอย่างชอบ ตีมี่ไม่เก่งตอนผมตายเนี่ย
ก็น่าจะค้างอะพี่ผมเห็นช็อตเมื่อกี้เขายืนนิ่งอยู่เว้ย ล่างแดกแล้วเนี่ย
พี่ไหว สมมติพี่ไหวโอ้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 
เฮ้ยไปช่วยพี่ไม้หน่อยทีมกลัวเฮ้ย ยืนเกาะผมอย่างเดียวเลย
ช่วยด้วยไม่ไหวแล้วเอานะตีพี่เอานะมีชุบปะเนี่ยกี่มิเนี่ยกี่มิเนี่ยกี่มิเนี่ย
ไปแล้ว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  ค้างว่ะ แย่แล้วแย่แล้วโอ้โหชุบผิดจังหวะโถ
legendary เหรอ เห็นปะ
ค้างค้างค้าง
จ้าจ้า
ค้าง เฮ้ยค้าง
ผมว่ามันตีแรงมากเลยอ่ะ
ต้องช่วยกันแบกอะไรพี่เกมนี้
ตีแม่
ทีมมันเอาอยู่ เกิดอะไรขึ้นวะพี่
มาชุบตัวเองทำไม
มันไม่ชุบพี่อีกแล้วเหรอ
มันไม่ชุบอีกแล้ว ไม่ไหวแล้วนะ
ไอ้ลูกอันติไปยังพี่ไม้
ไม่ไหวแล้วนะ ฮะ
ลูกอันติไปยัง
อติละ
ใช่อะพี่
ตีมี่ก็อติเหมือนกัน
ผมเชื่อพี่นะ
เดี๋ยวนะมันบินได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ได้ พี่ไม่ดูใช่ไหมล่ะช่องกิตงายฝากด้วยอย่าลืมกดติดตาม
พี่อะดูแต่พี่ทำไม่ได้
สวยสวยพี่
โอ้โหกิตนี่ ไม่จำเป็นต้องพึ่งตีมี่ไม่ต้องมานะ
จริงพี่เขาชุบไม่เคยติดเลย ถ้าเขาชุบไม่ติดขนาดนี้เราไม่ต้องพึ่งเขาก็ได้เอ้ย
ใช่เหรอก็คือให้เขาอยู่บ้านไปเลย
ให้เขาเดินตามคนที่เขาอยากจะชุบก็พอพี่
งั้นมันคงไม่เดินตามพี่นะ
ไอ้นอฟเล่นไงเขาคงคิดว่าพี่เอาตัวรอดได้แหละนี่ตาย
สามรอบนะเอาตัวรอดได้สามรอบนะ พี่ว่าพี่รอไหมกิตว่าแบบว่าเน็ตเขาแหลกจริงปะ
ไม่ต้องก็ได้มั้งพี่เล่นดีๆดีกว่าเดี๋ยวแพ้
อ๋อไม่ได้ว่าจะรอแบบว่ายืนให้ป้อมยิงเลยได้ดูให้ชุบ เฮ้ยกูจะดูมึงตายตีมี่ไม่ช่วยมึงหรอก
เฮ้ย
บอกว่า เอานะตีมี่เอานะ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  วิ่งไปไหนเนี่ยตีมี่
แล้วพี่เขาไม่ช่วยพี่อีกแล้วอ่ะ
รอตีมี่รอ
เอ้ยโดนบุคองทุบแน่เลยช่วยด้วยมาแล้ว
กำลังจะมากิน
เฮ้ยมันจะตายพี่ไม้สวย
โอ้
โอ้พี่นี่แม่งพึ่งพาได้สุดๆเลยว่ะ
พี่ไม่ใจร้ายเหมือนตีมี่หรอก พี่ว่าพี่ตายหยอก
ว่าตาย
อ่ะ
ตายจริง
ตายจริงตายจริงว่ะ ตายจริงว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยกิดกลางกระแตกแล้วกลางกระแตกแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่ว่าพี่ต้องไปแย่งดันแล้วพี่ดันแล้ว
นี่รำคาญจริงๆเลยเฟอร์บอลเฮ้ยกูเพิ่งฆ่าไปไม่ใช่เหรอวะมันเกิดมาอีกแล้วเหรอเฟอร์บอล
เฮ้ยลิงมาหลังลิงมาหลัง
เห็นแล้วพี่ตายแล้วนี่ไง1-2ตายเลย
เนี่ย
ไปพี่ไม้ไปจบกันดีกว่าพี่ผมมาช่วยพี่แล้วถึงทีมจะไม่ช่วยแต่ผมนะช่วยพี่ตลอดอยู่แล้วเฮ้ย
ไว้ไง ใช่เหรองั้นพี่ไปเลยนะ
ไปเลยพี่ โอ้ได้แค่นี้วะ
เสีย flicker ด้วยอ่ะ
ล่าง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 
ทำไมพี่เสีย flicker ด้วยกิน
เฮ้ยฆ่าได้แล้วเนี่ย
เดี๋ยว เกตระวังเกต
โอ้ยติดมุมติดมุมผมติดมุม
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ผมโดนขัง ได้ระวังวูคองตัวเดียวก็พอละ
Your team has destroyed a tower.
โอ้มาจริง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 
เดี๋ยวพี่แยกดันซ้าย
ช่วยด้วย ลูกอย่าลูกช่วยด้วยช่วยด้วย ผมถูกยิง ปล่อยกูไป เฮ้ยเอาดิช็อตเนี้ย ลิงอยู่ไหนวะโดนทุบเฮ้ยมาหลังมาหลังมาหลังแล้ว ลิงมา เฮ้ยกูโดนแน่ช็อตนี้
เขาขาดเราเขาสู้เราไม่ได้ด้วย ตีมี่ชุบนะตีมี่ชุบนะไม่แหลกนะตีมี่ชุบนะเดี๋ยวยืนให้ป้อมตีชุบนะ
พี่มั่นใจในตัวเองก็ได้นะไม่ต้องพึ่งเพื่อนหรอก
เฮ้ยมึงชุบไม่ทันได้ยังไง ถามจริง
มันชุบแล้วพี่มันชุบไม่ทันเห็นอยู่เมื่อกี้
กินมันกดชุบตัวพี่ตายกิน
มันชุบไม่ทันมันชุบไม่ทันเมื่อกี้ผมเห็นน่าจะพลาดอ่ะ
มันบูลลี่พี่
มันชุบแล้วมันชุบแล้วผมเอ้ยมันเอาดัก เอ้ยไวโอกูแตก เยอะหนึ่งทีติดเลสครับผม จะขึ้นบ้านพี่อย่างนั้นเลยเฮ้ยลุกกันตีไปแล้วเอาเลย เนี่ย
กินพี่เจอแล้ว
เฮ้ยเกินไปเกินไป
เฮ้ย ดู เฮ้ยดูเกินดูเกิน
มันเอา จริงดุเหรอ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 
ดูเกินนะเราอะ กินพี่กระดูกอะ
สุดยอดพี่เก่งสุดๆเลย
ชุบทันแน่ทีนี้จริงเปล่าจริงเปล่าจริงเปล่าเอาแน่นะชุบนะ
ทันแน่ทีนี้ ถือครึ่งหลอด
แน่ จะเลี่ยมกูแล้วพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 อย่าอย่าอย่าปล่อยกูไปปล่อยกูไปปล่อยกูไปดูดเลือดโอ้โห เขาไม่ชุบผมวะ อ๋อไม่มีชุบ
กิน มันชุบพี่แล้วอะ
อ่ะ
แต่พี่ก็ตายอยู่ดีอะ
ว่าพี่ไม้1-1ได้ไอ้วูคองเอามีคนโดนก่อนแล้ววะ
โอ้ชิบหายละ
พี่ไม้จริงถอยมาเลยถอยมาเลยกันใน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 เลยช็อตเนี้ย
อันนี้ชิบหายจริงนะ
ถอยมาถอยมากันในกันในกันใน มันจะสาดมันจะสาดขึ้นบ้านเอ้ยอย่าตายอย่าตายไวโอ จะต้องไม่ตาย
ไวโอนายตายนี่จบเลยนะเพื่อน <laughs> จบจริงนะ
<laughs> จบจริง ไม่ โอ้ย โอ้กอดมันทุบผมซ้ำทีตายลิงมันอยู่พี่ไม่ถอยเลย บัฟมันหมดแล้วบัฟมันหมดแล้วจังหวะนี้แหละ โอกาสของเรา
โอ้
เลือดมันไม่เต็มด้วยนี่
เฮ้ยพี่มาแล้ว พี่ไม่โดนโอ้ my god
ลุกล้ม ลุกตายหมึกตายน่าจะมีคนตุ๋ยบ้านดูทรงระวังลิงทุบโบ๊ะเบ๊ะโบ๊ะเบ๊ะตายนะพี่
เอ้ยโอ้กินมันมาจริงด้วย
เกิดเย้ง
เฮ้ยสวย
อ้าวอยากลำโกโก้แบบอ้าวตายซ้ำไปเลยอย่างนี้
อ้าวอ้าวอ้าวตายดิครับ
อย่างนี้ตายซ้ำไปเลย พี่ตีดากันพี่กดรายงานเพื่อถึงการยืนยันคืออะไรวะ ฟังก์ชันใหม่เหรอวะเนี่ยเฮ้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 ยมันไปโผล่ล่างเฮ้ยมันดักพุ่มเลสพี่มันน่าจะดักตรงนี้มันน่าจะดักตรงนี้ เฮ้ยมังกรขึ้นว่ะให้ไหมลุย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 เราต้องไปล่างกันแล้วพี่
ไหลเลยนะไหลไปเลยนะ
Yeah let's go เลยลิงอยู่บนด้วย
ถ้าพี่เจอนี่พี่เล่นมันเลยไหมเฮ้ยเจอ
ปิดล้อมปิดล้อมปิดล้อม
ไปไหนครับน้อง
โคตรเท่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 
ทีเดียวกินเออสวย ชิบหายแล้ว
หลอดไปไหนพี่ไม้พี่ก็เกิดปะเนี่ยลิงมาหลังลิงมาหลัง
รอ พี่เกิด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 
ลิงตายลิงตาย มังกรลีด้วย
เฮ้ยไปดิไปดิ นี่เลยมาดิครับ
อ้าวล้ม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 ก็ซ้ำครับผมไม่ต้องเอาแล้วขึ้นบ้านจบเลยอย่างเงี้ย
โอ้กิจพี่ว่าไอ้นี่มันโกงมากเลยเนี่ย
หมายถึงอะไรพี่
โอ้ เฮ้ย
เดี๋ยวผมขออีชาอีกตัวพี่เดี๋ยวผมข้ามคาร์บอร์เกมมิ่งให้
โอเคจัดไป ดูนะครับดูนะครับ ยัดตายพอดีด้วย
ก็ตายอ่ะก็บอกแล้วว่าคาร์บอร์เกมมิ่งพูดผิดตรงไหนเนี่ย
เฮ้ยตีบ้องตีบ้อง ตีบ้องกัน เสียววาบเลยเกือบแล้ว ถ้าตีมี่มาชุบพี่ตั้งแต่แรกนะเกมไม่เป็นงี้หรอก
ผมก็ว่าพี่มันไม่ค่อยมีคนเล่นกับพี่เลย
เหมือนไม่ค่อยเหรอเหมือนไม่ค่อยเหรออันนี้คือทุกคนไม่ได้มาเล่นกับพี่นะอันนี้พี่ไปหาทุกคนนะ
26 ตาย 5 damage 42 บินไปเกือบ 300,000 damage เนี่ย
ส่วนพี่ฆ่า8ตาย5ตาย5เพราะตีมี่ไม่ชุบ5รอบ
แต่ถ้าเล่นครั้งแรกได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะพี่ สุดยอดสุดยอด สุดยอดแล้วพี่